สวัสดี Valorant ชาวไทยทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปแข่ง Valorant ครับผม โดยผมจะหาผู้โชคดีจากทาง community Valorant ของเรานะครับ มาร่วมสนุกกันครับผม และในวิดีโอนี้นะครับ จะเป็นการแข่งขันกันระหว่าง 5 Gold vs 5 Bronze นะครับ ซึ่งทีม Gold ใช้ Marshal ทีม Bronze ใช้ Operator นะครับผมบอกเลยนะครับว่ามันยิงกันนัวมากนะครับ มั่วกันไปหมดเลยไม่รู้จะจับกล้องคนไหนดีฮะ จากรูปนี้นะครับจะเห็นได้ว่าคนที่ดูคลิปผมส่วนใหญ่เนี่ยยังไม่ได้กด subscribe นะครับ ดังนั้นถ้าหากคุณยังไม่ได้กดนะครับ ก็ช่วยกดให้ผมเบาๆที่เดียวครับผมเอาละครับถ้าหากใครกดแล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากแล้วครับ แล้วก็เชิญไปรับชมกันเลยครับ
ไม่เป็นไร
ลงก่อนเลยป่ะ
เดี๋ยวโชว์ให้ดูว่าโดน nerf ก็ยังเล่นได้นะ
ไอ้ double peek โอ้ยโอ้ยโถโถ เฮ้ยมาแล้วหนึ่งเดี๋ยวผมไปอยู่ผมไป smoke ปิดให้เพื่อนได้ป่ะ
โอ้ย
เดี๋ยว ใครกดไหม ยินมันไม่ต้อง scope ก็ได้นะยิน
เต็มเลยอ่ะ
เรียบร้อยครับโอ้โห
เอ้า คนอ้อม ห้องเหล็กตัวครับ
โหทะลุแน่ๆปังเอาไป
โดนหัวน่ะ
โอ้ใจเย็นนะใจเย็นนะ
ปิงไม่ลดเลยไม่ไหวจริงนะเนี่ยอย่างนี้ก็ไม่ไหว
เราต้องมี in-game leader แล้ว
อย่าไปทางรองนะ
อย่าเล่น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 
ถ้าไปบีอ่ะ
skin หน่อย skin หน่อย skin หน่อย skin หน่อย
บีก็ได้ โอ้ยเรียบร้อย สุดยอดครับ
ระวังนะเขาอาจจะ
ผมขอไปคุยกับ Cypher ได้ไหม
ลองไม่เห็นนะลองไม่เห็น ลองผมไม่เห็น
ตั้งทีละ
อาจจะแฟง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ว่ะ rotate เลย
กลับแป๊บนึงก่อนนะ
อุ้ย มีคนใช้คลาสสิก
วางเลยวางเลยวาง
Spike planted.
วาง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 ตรงนี้นะวางดิวางดิ วางขึ้นไปเฮ้ย โอ้ย
อะไรวะน่ะด้านล่าง
หลังตัวนึง
เมื่อกี้ไม่โดนไปแล้ว เมื่อกี้ไม่โดนได้ไงอ่ะ เมื่อกี้ไม่โดนได้ไง
ผมว่าไปเอน่าจะดีนะ
เราอย่าไปบีดีกว่าตอนนี้ ก็อย่าไป
เจ็ดกด
ก็เพื่อนพี่เพื่อนผมบอกว่ามีแข่งอีกเกมหนึ่ง
ขอใบ
มีนะ
ถ้าบีเคลียร์นะ
โอ้ยกล้อง
รอดักโอเทนให้ ได้ไหม
ใบกันใบเอ้ยบายอู้ โอ้ยเอาไว้
ไซเฟอร์ตายไปแล้ว ไซเฟอร์อยู่นี่ครับ101คือพกได้นะ ไอเสร็จเจ็บแล้วเสร็จเจ็บแล้วเสร็จเจ็บแล้ว
ยิงเสพไป165อะไรกันนี่
โอเค
อ๋อคลาสสิก
ใช่
ไม่โดน
หลัง
วันเวสมองระวังนะเพราะวันเวสมอง
กดไปกดปั๊บที่ทำไมอ่ะ
โอเมนอยู่นี่นะโอเมนอยู่นี่
มี shower หนึ่งตัว shower หนึ่งตัว shower หนึ่งหลังเข้าหนึ่ง
หลังหนึ่งนะ
เอาวางสไปร์นะ
ไม่ นี่
โอ้ย
อันนี้เลย
shower หนึ่งตัว
อันนี้เลยไม่ชื่อ
โดนตก
โอ้
หลังหลังว่าหลัง
ดัน
อุ้ย
โอ้ย
เขาสายดันอ่ะเขาสายดันอ่ะไม่ไหวจริง
ดันเขาดันจริงไปบีกันไหม
เฮ้ยบีอ
ผมเป็นรอเล่นอยู่ครับ
เดี๋ยวสแกนให้ตรงนี้จะได้รู้เลยว่า B หรือ A โอเคน่าจะ B
โอ้โดน ด้วย
จากหนึ่งครับเอาเลยเอาเลย อย่าบอกเขาเยอะอย่าบอกเขาเยอะ ระวังเขาดักนะ
การแข่งได้สุดยอดเกิน
อันเนี้ย
ตอนลบสอง
สวยครับ โดนตัวผมเขาเดียวกันแล้วตอนนี้มีฮิวป่ะเฟดมีฮิวป่ะ
แฟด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 
ผมแฟดเข้านะ
แฟดแฟดแฟด
เข้าเลยนะเข้าเลย
อุ้ย
หลังบล็อกหลังบล็อก
วางเลยวางเลยวางเลย
แฟดแล้วเข้าไป
วางเลยวางเลยวางเลย
ได้ได้ได้
ไม่ไหวไม่ไหว
โอ้ยไม่ไหวอ่ะ
Spike down B.
ไม่ได้แล้ว
ซ้าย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 สามตัวเลย
เล่นอะ
Last player standing.
ไหวจริงอันนี้ไหวจริง ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เล่นเงินแย่มาก
ใช่ครับ
ทำจริง
เฮ้ยใจเย็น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 เอาจริงเหรอ
ได้
เอาจริงดิ
เดี๋ยวใบให้ ใบแล้วแฟด โดนเต็มเลยเต็มเลย
สวยสวย What the มาหนึ่ง
โอ้
I know exactly รีเวอยู่อ่ะ
Spike down A.
โห7 -101
คอนเทนต์หน่อยแล้วกันไม่อยากใช้พกเยอะเลย
อย่าให้มาห้องน้ำพอ ผมจัดให้
มันต้องใช้7 -149 7เหรียญเล่นหนึ่งครับ
ไซเฟอร์-101
7
เปอร์อยู่นี่
7-0
7 -149ห้องน้ำสองตัวห้องน้ำสองตัว
บอกเลยว่ามุมอร่อย
อร่อย
อุ้ย
อุ้ยอันนี้สวยอันนี้สวยเลย
ด้วย
-149 -149
ลองนะเขาอาจจะเล็งอยู่เดี๋ยวผมพิก ใช่แล้วเขาเล็งอยู่หนึ่งคน
วันเวสโม
หลังหนึ่ง
โลโลโลเหลือหนึ่ง โอ้ย
แต่ครับ
ฮิวฮิว
หลังหลัง
ระวังนะระวัง
โอ้ย
Spike down A.
มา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 
ปืนพก เอาดิ มาดิ อยากโดนเหรอ
7 -100ไม่รู้หิวยัง โอ้ยระวังระวังระวัง ดักอยู่นั้นก็ได้ห้องน้ำมันออกไปได้ดักหลังไว้ไม่ให้ออก ใช่ใช่ห้องน้ำดักอยู่ <laughs> ดักหลังอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> วอกันเทียม เข้ามิดเข้ามิด สวย มีอีกตัวหนึง
Spike down A. 30 seconds left.
ครับผม ไม่เล่น
ไม่แหลก
One enemy remaining.
หน้าผมตัวท้าย หายไปแล้ว ยังอยู่
ตามหาตามหาตามหา
10 seconds left.
เฮ้ยเยอะสวยสวยสวย
ไม่ไหวไม่ไหว
ไปไหนอะไปไหนอะ
เดี๋ยวไปบีก็ได้ เดี๋ยวผมไปลองคนเดียว วางแถบไว้บ้านหลังเลย วาง ประมาณ เขามีระวังนะ เขาวอเขาอยู่ด้านบน อ๋อ แบ็คซ้ายแบ็คซ้ายสอง ว้ามาหนึ่งว้ามาหนึ่งว้ามาหนึ่งระวังหลัง
ระเบิดระเบิด ดูให้ดูให้ มีกล้องมีกล้องดูให้ ติดแท็บติดแท็บติดแท็บ แฟดแฟด
One enemy remaining.
ไหนอะไหนอะ
เข้าซ้ายเข้าซ้ายแผ่นเลย
โอ้ย ไม่โดนได้ไงวะ
เป็นออฟต้องรีเฟกไวโคตรโคตร ไปถือสไปซ์แล้วไปแพนแทนได้ไหมไปถนัดเรื่องแพน แป๊บหนึ่งครับ
ไม่เห็นไม่เห็น
ระวังวาร์ปนะระวังวาร์ป วาร์ปน่าจะวาร์ปมาน่าจะ ถอยเลยเจ็ดถอยเลยเจ็ดถอยเลย
ติดแท็บติดแท็บติดแท็บ วางเลยไหมวางไหม วางเลยก็ได้นะ
ไฟเคลียร์ไฟเคลียร์ไฟเคลียร์เข้าซ้ายแผ่นเลย
หลังหลังหลังหมดหลังหมด
วอตรงนี้หน่อย หลังเข้าสองผมว่า
บีลองอ่ะบีลองมี ยังไม่เข้านะยังไม่เข้า ลองลองลอง ลองหมดเลย
เวลาพอเล่นเวลาพอเล่นเวลาพอเล่นเวลาพออย่าไปบอกเขา เล่นเวลาพอ อย่าบอกเขาอย่าบอกอย่าบอก เรารอเวลาแพ้ไป สวยครับ คือเราต้องรอเรื่องแบบพวกสไปซ์ด้วย ถ้าไม่รอถ้าเขาฆ่าเราได้หมดแล้วก็เขาก็ทันเราชนะ
เฮ้ยผมไม่ไหวแล้วนะ กูแบบ กูจะร้องแล้วนะกูจะร้องแล้ว
My ultimate is ready.
มีเพียบเลย สองตัว
ความหลังแหกกดหาห้อง
พี่โนสโคปหัว
Spike down. Attacker spawn.
ไว้ โดนติด
One enemy remaining.
ให้หิวให้หิวให้หิวให้ สวย
แล้วผมดูหลังให้เองไหม
ได้
โอ้ยแหลกแหลกแหลก
แหลกครับแหลกแหลกอย่าใจ ดูตรงนี้หน่อยดูตรงนี้หน่อยเดี๋ยวผมดูไอ้ฝั่งนี้
ไม่เห็นไม่เห็น วอลเลยวอลเลย
ไปที่เฟสครับ
วอลอะไรแบบนี้วะไปลองไปลองไปลอง
มา
โอ้ย
You will not kill my ally.
ว้ามาสองคนโอ้ไม่เห็นอะไรเลย
ดีเลยดีเลย
ข้ามสิครับ
One enemy remaining. Thrifty.
โอ้โหจะอื้อไปหมดแล้วเนี่ย
ขอ
อื้อไปหมดแล้ว
นี่ไง90
โอ้คอนเกต
ไม่ไหวจริง
ผมว่าจาดีว่ะ เอาไปอัพ
เสียง
เขาวอปิดหลังตรงนี้
Powerless
เกินไป ไม่ไหว
ยิงกันไวมาก
ยิงไว้จัดเลย อะไรรอฝั่งป้องกันให้ดีรอฝั่งป้องกันให้ดีพอ
ซูมรอเลย พลังขยี้5แรงมือ
กดแข่ง สองครับ
แฟดลองนะฮะไม่แฟดมันไม่ได้จริง
อยู่ซ้าย
ต้องข้างบน
back site back site ยิงทะลุอีกไม่ไหวจริงนะ
มี Cypher อยู่ใกล้ๆมี Cypher อยู่ใกล้ๆเพิ่งวาง trap เปล่า
CT 2 CT 2 CT 2ตัวนะ
เอาไว้ผมได้ปะ
อีกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่ง CT
โดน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 ลบร้อยลบร้อย
Player standing.
เจ็ดอ้อมหลังยาวยาวยาว
Thrifty.
ตาย
เกลโอพยายามแค่แฟดพอแค่แฟดแล้วก็ถอยออกเลย
B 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 ครับ B ครับ
ครับครับครับ
เรียบเลย
เขาเข้า site นะ
B long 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 มาครับ B
โอ้โหมีเล่นเยอะ ลูก้าเยอะครับลูก้าเข้า site มาได้หนึ่ง
โอ้ย ข้างใน เข้าเอ้ยเข้าหออ่ะเข้าหออ่ะลองหลังอ่ะลองหลังลองหลังเกียร์อะหลังเกียร์อะ
อุ้ยไม่ไหว
เออ
เขา reflex ไวเกิน เขากัน น่ากันจริงครับ
Spike planted.
อะไรมาเลย
ใจเย็นใจเย็น ระเบิดก็แย่
โอ้โห
วิ่งไล่
เขาไล่ต้อนแล้วเขาไล่ต้อน เขาน่าจะมีคนอยู่ในซ้ายคนหนึ่งแล้วอีกคนหนึ่งต้อน เขาเข้าแค่ CT เขาเข้าได้แค่ CT heaven ก็เข้าได้หรอก แต่จริงๆมันไม่จำเป็นต้อง save เพราะเรามีเงิน infinity
Thrifty.
โอ้ว้าวแล้วก็ตาย หลาชี
วอลบีเลยวอลบีเลย
Need a drop.
อ๋อ
เอหรือบีอ่ะ
เอแตกตัวหนึ่งครับ
Spike down A.
ไม่ต้องเอแล้ว
เจยูหอ ไม่เจ็ดเสกพี่
อะไรนะ
ฮอหลังฮอ
Here.
เรน่าอยู่นี่หลังรถ
นี่ไงมาเอา
อืม
ซีทีตัว
เอ้า น้อยจังวะ
เฮ้ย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 
One enemy remaining.
เฮ้ยเฮ้ย เหล็ก โนสโคปดี
ผมต้องใช้เหลี่ยม
บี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 ครับบีครับ
เดี๋ยวครับ
บีครับบีครับ
rotate อยู่กำลังรีบ rotate มา A ครับมา A มา A
เฮ้ยระวังเอนะ ผมไปดูเอให้ ผมยังไม่อยากทิ้งบีว่ะ แต่เดี๋ยวไปเอแล้วกัน โอ้ยบีบีบีว่ะ บี
Spike down A.
บีบีบีครับบีครับ
ไปแล้วต่อไปไปแล้ว
ช่วยด้วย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 
มันไปครับมันไปเป็น
บีจัดเลยครับบีน้อยผมไม่เรียกแล้ว
A คนหนึ่ง A คนหนึ่งไป B แล้วไป B แล้วไปหมดเลย B หมดเลย B หมดเลยใน B หมดเลย
เฮ้ยฮอฮอ
อ๋ออย่า peek อย่า peek บ่อยอย่า peek อย่า peek
ติดแท็บติดแท็บ
แอสูง smoke smoke ครับ smoke
30 seconds left.
สวยครับอีกตัวอีกตัว
One enemy
reload reload reload
อยู่ฮออยู่ฮออยู่ฮอ
Down B.
อยู่ฮอ
รอเขาเลยตอนนี้รอเขาเลย เออแถวรอแน่นอน สวยครับอู้
เลน่ามีอันติเลน่าจะยิงออฟได้รัวขึ้น เลน่าดัน
เฮ้ยเลน่าอยู่บี เดี๋ยวแฟดให้กัน แฟดแล้วแฟดแล้ว ลืมไอ้นี่ลืมเซตลืมเซต
เลน่าโดนขวา เลน่าโดนแล้วเนี่ย
Spike planted.
Back site back site โอ้โห นี่ก็เล่นพกไม่หยุดเลย
ไรก็หมดแล้ว รถท้ายตรงนั้นครับต้องรีบ
โอ้โห ยิงไม่หยุดเลยปืนพกเนี่ย
ไม่ต้องออก ไม่ต้องออก ไอ้หนุ่ม
Thrifty.
ไม่ต้องงงไม่ต้องงงไม่ต้องงง
Get out of my way.
กดสวยแล้ว
เอวะเอวะเอวะ
A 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 น่าจะ A ล้วนฮะน่าจะ A ล้วน ใช่แน่ๆ ครับครับ คว้าไปหนึ่งคนคว้าไปหนึ่งคนคว้าไป B หนึ่งคน คว้าไปสองแล้วคว้าไปสอง บีหมดเลยตอนนี้ B หมดเลยตอนนี้ B หมดเลย B หมด ไป B ด่วนๆครับไป B ด่วนๆด่วนๆด่วนๆเดลเลน่าอยู่ B เขาเข้า portal มาล่าสุด เขาไม่ให้เล่น Marshal มีเก้าเก้า
Player standing. Spike down.
อะไรไปเลย โอ้โห ได้ทำได้ เขาฮิวเขาฮิวแล้วเขาฮิวเขาฮิว
One enemy remaining.
รอเวลาพอตอนนี้ว่ารอเวลาพอ
30 seconds left.
ก็รอเขาลงมาก็ได้รอเขารอมาสบาย เลย เอาคลาสสิกดักมุมมาเลย
Camera taken out.
3-4 วิเขาไม่ทัน4 วิเขาไม่ทัน
10 seconds left.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรในไทย ดีสุดแล้ว มันต้องคลาสสิกประมาณ5 นัดมั้งครับที่จะตาย
โคตรเผ็ดเผ็ดไม่น่าแดกเลย
อันนี้อะไรทุเรียนอ๋อไม่ใช่
เอ้ยเด็ก
ข้างบนมีอะน่ะ
Cypher อยู่ B
ใช่ปะ CT อะ อุ้ยอุ้ยหน้าผมเลยเกือบแล้วเกือบแล้ว
โลครับโลแล้ว
Spike down A.
กำลังไปพึก
Heaven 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 Heaven
เออมา
โผล่ได้เลย heaven โผล่ได้เลย
นี่แหละมุมอร่อยมุมแซ่บ
One enemy remaining.
มีอีกมีอีกมีอีก
มีอีกตัวหนึ่ง
Tripwire destroyed. มุมแซ่บ
Thrifty.
เออ
Attackers win.
กันเลย
ครับขอบคุณมากครับ
จัดเลย
ขอบคุณนะครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับผมมากครับ เดี๋ยวลงไหนเดี๋ยวผมบอกนะสนุกมากสนุกมากครับทีจีครับ
ผมหนักเลยอะ ออกได้เลยใช่ไหมครับตอนนี้
ได้เลยครับออกได้เลยครับ